สวัสดีครับ สำหรับในคลิปนี้นะครับครูจะได้อธิบายถึงเรื่องของผสม นะครับ ของผสมที่ว่านี้ก็คือจะต้องมีสาร มากกว่า1ชนิดมารวมกัน นะครับ ซึ่งการผสมกันที่ว่านี้ เราก็จะสามารถจำแนกโดยใช้ขนาดอนุภาคก็ได้หรือการลอดผ่านของกระดาษกรองหรือถุงเซลโลเฟนก็ได้นะครับ อันของผสมที่ว่านี้ครูจะแบ่งเป็น3กลุ่มด้วยกัน นะครับ ซึ่งได้แก่สารละลายคอลลอยด์แล้วก็แขวนลอย solution นะครับคอลลอยด์แล้วก็ suspension นะครับ ก็ ถ้าใช้ขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางของอนุภาคเป็นเกณฑ์นะครับก็สารละลายเนี่ยก็จะมีค่าน้อยกว่า10กำลังลบ7เซนติเมตรเราเรียนมาสมัยเด็กๆเลยนะครับถ้าโตขึ้นมาหน่อยก็ แปลงให้เป็นหน่วยนาโนเมตรซะเซนติเมตรคือ10กำลังลบ2ถูกไหมครับคูณกับ10กำลังลบ7ก็เป็น10กำลังลบ9ก็คือน้อยกว่า1นาโนเมตรอย่างนี้เรียกสารละลาย นะครับ ส่วนสารแขวนลอยเนี่ยมากกว่า10กำลังลบ4เซนติเมตร10กำลังลบ4เจอกับเซนติเมตรคือ10กำลังลบ2นะครับเป็น10กำลังลบ6ก็คือมากกว่า1ไมครอนที่ว่านี้ครับก็จะเป็นแขวนลอย อยู่ระหว่าง10กำลังลบ7ถึง10กำลังลบ4เซนติเมตรหรือ1นาโนเมตรถึง1ไมโครเมตรเนี่ยนะครับก็จะเป็นคอลลอยด์ นะครับอันใช้ขนาดอนุภาคเป็นเกณฑ์ก็สามารถจำแนกได้เป็นแบบนี้นะครับถ้าใช้ลักษณะเนื้อสารก็เป็นสารเนื้อเดียวนะครับถ้าเป็นสารละลายคอลลอยด์ก็เป็นสารเนื้อเดียวแขวนลอยก็เป็นสารเนื้อผสมนะครับถ้าเป็นสารละลายก็สามารถผ่านกระดาษกรองได้ผ่านเซลโลเฟนได้นะครับคอลลอยด์นี่ผ่านได้แต่กระดาษกรองแต่ว่าเซลโลเฟนผ่านไม่ได้ ส่วนแขวนลอยนี่ผ่านอะไรไม่ได้เลย นะครับ สารละลายเนี่ยไม่เกิดปรากฏการณ์ทินดอนนะครับคอลลอยด์นี่เกิดส่วนสารแขวนลอยเนี่ยความจริงแล้วก็แล้วแต่นะครับถ้าอนุภาคค่อนข้างเล็กก็เกิดทินดอนได้แต่ถ้าอนุภาคค่อนข้างใหญ่โตเป็นลูกชิ้นเลยเนี่ยก็ไม่เกิดปรากฏการณ์ทินดอน นะครับ ส่วนตัวอย่างของสารก็ได้แก่ สารละลาย copper two sulfate นะครับคอลลอยด์ก็พวกนมสดนะครับสารแขวนลอยนี่นึกถึงก๋วยเตี๋ยวเป็นน้ำโคลนเลยนะครับก็คืออนุภาคใหญ่มาก นะครับ ในกรณีของสารละลายเนี่ยครูก็พูดไปแล้วนะครับว่าสารละลายหรือ solution เนี่ยก็ประกอบด้วยตัวทำลาย solvent และตัวถูกละลายเดี๋ยวตัวละลายนะครับ solute นะครับซึ่งมีได้ทั้ง3สถานะแก๊สก็ได้ของเหลวก็ได้ของแข็งก็ได้ นะครับ สารละลายเนี่ย มีสถานะเป็นแก๊สตัวอย่างเช่นอากาศของเหลวก็เช่นน้ำเชื่อมน้ำอัดลมนะครับของแข็งก็เช่นทองเหลืองนะครับก็คือ copper บวกกับ zinc สำริดก็ copper บวกกับ tin ดีบุก นะครับ มันจะมีเทอมที่สำคัญที่เกี่ยวข้องกับสารละลายและคอลลอยด์อยู่นะครับถ้าเป็นเรื่องการแพร่ก็คือการเคลื่อนที่ของอนุภาคจากความเข้มข้นมากไปยังความเข้มข้นน้อย ถ้าออสโมซิสก็กลับกันครับเป็นการเคลื่อนที่จากความเข้มข้นน้อยไปยังความเข้มข้นมากแต่ต้องผ่านเยื่อบางๆที่เรียกว่า semi permeable membrane ด้วยนะครับ ส่วน dialysis เนี่ยเป็นกระบวนการแยกคอลลอยด์ออกจากสารละลายนะครับ โดยสารละลายเนี่ยสามารถผ่านตัว membrane ออกมาได้ถูกไหมครับส่วนคอลลอยด์ผ่านไปแล้วก็จะถูกเก็บอยู่ในถุงอันนั้นนะครับก็เกิดการแยกขึ้น นั้น dialysis เป็นกระบวนการแยกนะครับส่วนทินดอนก็เป็นปรากฏการณ์ที่แสงผ่านไปในคอลลอยด์และสามารถปรากฏเห็นเป็นลำแสงได้ นะครับ เห็นไหมครับอันนี้ปรากฏเห็นเป็นลำแสงได้อย่างนี้เรียกทินดอน นะครับ ครูมาพูดถึงเรื่อง ตัว คอลลอยด์นิดนึงครับ ชนิดของคอลลอยด์นะครับ มันมี การเรียกอยู่หลายแบบนะครับ ถ้าเรียกเป็น sol นะครับก็คือเป็นคอลลอยด์ที่เกิดจากอนุภาคของแข็งซึ่งมีโมเลกุลขนาดเล็กกระจายอยู่ในตัวกลางที่เป็นของเหลว นะครับ ถ้าเป็นเจลก็เป็นคอลลอยด์ที่เกิดจากอนุภาคของแข็งซึ่งมีโมเลกุลขนาดใหญ่ หรืออนุภาคขนาดใหญ่นะครับกระจายอยู่ในตัวกลางที่เป็นของเหลวและมีพันธะเชื่อมโยงระหว่างโมเลกุลนะครับมักจะมีลักษณะเหนียวหนืด ถ้าเป็นอิมัลชันนะครับก็เป็นคอลลอยด์ที่เกิดจากอนุภาคของของเหลวที่ไม่รวมเป็นเนื้อเดียวกันนะครับ กระจายอยู่ในตัวกลางที่เป็นของเหลวแต่ถูกทำให้รวมกันโดยมีการเติมสารที่เป็นตัวประสานที่เรียกว่า emulsifier นะครับ ถ้าเป็น aerosol นะครับก็เป็นคอลลอยด์ที่เกิดจากอนุภาคของของแข็งหรือของเหลวกระจายอยู่ในตัวกลางที่เป็นแก๊ส นะครับ เช่นควันควันไฟเมฆหมอกละอองสเปรย์เป็นต้น นะครับ โฟมของเหลวนะครับก็เป็นคอลลอยด์ที่เกิดจากอนุภาคของแก๊ส กระจายอยู่ในของเหลว นะครับ โฟมของแข็งก็เป็นคอลลอยด์ที่เกิดจากอนุภาคของแก๊สกระจายอยู่ในของแข็ง นะครับ งั้นนี่ก็คือชนิดของคอลลอยด์นักศึกษาสามารถ ลอง search เข้าไปใน Google ดูก็ได้นะครับว่า ชนิดของคอลลอยด์เขาแบ่งเป็นยังไงบ้างนะครับ ครู ใช้คำว่าตัวอย่างของคอลลอยด์ก็ได้ชนิดของคอลลอยด์ก็ได้ประเภทของคอลลอยด์ก็ได้ นะครับ ลองสืบค้นที่เป็นภาษาอังกฤษบ้างก็ได้นะครับ หรืออ่านจากวิกิพีเดียก็ได้ นะครับ มีชนิดไหมนี่ เห็นไหมครับ เขาสรุปไว้ให้เรียบร้อยแล้ว นะครับว่า ใครเป็นใครอะไรเรียกว่าอะไรบ้าง นะครับ แล้วก็มีตัวอย่างให้ดูด้วยว่า ใครนะครับ อย่างหมอกอย่างเมฆนะครับ ก็เป็นแอโรซอลนะครับ ใครเป็นใครก็เขาทำตารางสรุปไว้ให้ดีทีเดียวเลย นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับครูก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับนักศึกษายุคใหม่ลองสืบค้นความรู้เพิ่มเติมได้จาก เทคโนโลยีสารสนเทศ ซึ่งเราสามารถใช้ได้อย่างอิสระเลยช่วงนี้ นะครับ เพิ่มเติมความรู้ตัวเองนะครับเป็นนักศึกษาแล้ว นะครับคลิปนี้คุณจบลงเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ